หวัดดีดีดีหวัดดีดีดีสองมือสองมือ
สองมือจะในมือหนึ่งถือกล้อง
เออ นั่นเห็นบ่ เออสองมือ
เอา
หวัดดีสองมือเออ
นี่เอาเอา
นั่นละ
สวัสดีครับ
ก็คือถ้าถ้าถ้าเจ้าย่างเอาเจ้าเจ้าย่างไปข้างนอกบ่
อ้าว อืม
จะถือกล่องอยู่เขาบอกว่าให้สวัสดีสองมือเอาจะสิเฮ็ดได้ได
โยนกล้องขึ้นพุ่น
แม่น ไปตั้งกล้องไว้ข้างล่างดีกว่า
อืม
ไปว่างไว้ใส่ขี้ดินเลย
โอ้ วางลงข้างล่าง
แม่น
โยนขึ้นลงมาได้บ่
เพราะว่าเพิ่นว่าเฮาหวัดดีบ่งาม
อ่า เอาโยนขึ้นก่อนก็ได้มันยังสิได้ภาพสวยๆโยนขึ้นปึ๊บเขาก็จะสวัสดีครับปึ๊บแล้วก็มา
เต้นอีกยามใดพุ่นล่ะ เดี๋ยวบ่ยิ้ม
ครับปั๊บเมื่ออ่า
เออ
มีมุกหยังสิเล่นอีกบัดนี้
ผมบ่ได้มุก
เล่นหยัง
ข้อยเว้าตามความจริงที่ว่าเพิ่นเม้นมาว่า
อ่า
หวัดดีสวยๆหน่อยสองมือสิ
เออสองมือสี่
อ่า มือข่อยถ่ายคลิปอยู่เด้อืม
เออ ถ่ายคลิปอยู่มือหนึ่ง
อ่า อ่า
อ้าวสมมติสวัสสวัสดีอ้าวสวัสดีครับหน่อย
สองมือบ่
เออสองมือ
สวัสดีครับเห็นบ่
นั่นจ้ะ <laughs> บอกมันไป เอฟซีมันว่าสวัสดีสวยๆหน่อย
เออสองมือ
เอา นี่สองมือมันว่าเอ้สวัสดีสองมือ
อันนี้อันนี้ผมแถลงการอะไรเด้
แต่ว่ามือหนึ่งนั่นจับ อันนี้อ่ะแถลงการแล้ว
แม่นหรือหรือเสียงไว้จังซี่ติ
เอา เอาอีกก็ได้
อันนี้มาไปสิบ่
เออเอาบ้างไปโยนโยนขึ้นคือไอ้
บ้าง
สวัสดีครับเดี๋ยวกันครับ
อับปุ๊บ
เอาเบิ้งล่ะเฮ็ดได้อยู่บ่ เอาหนึ่งสอง
บ่ได้ เออ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับผมเอาคลิปนี้พ่อซ้ำนี่ก็นะครับผม เดี๋ยวให้น้องพิมพ์ไปหา
คลิปนี้มีประโยชน์ครับผม
เป็นหยังไม่มีประโยชน์แน่เลย
บ่มีสาระ
ฮะ
ฮะ
ให้กูทายเฮ็ดหยังบัด <laughs> เอาผม คลิปนี้
มีประโยชน์แต่ไม่มีสาระครับผม
มีประโยชน์แต่ไม่มีสาระนะครับ
แม่นเพราะอะไรสาระ
อ่ะ ไล่สาระ ครับผมอ่ะคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้แล้วกันนะครับผม
เพราะว่ามีน้ำครับผม
ฮะ อีหยัง
เพราะมีน้ำ
บ่มีน้ำ
เพราะว่ามีน้ำ
เพราะว่ามีน้ำ
แม่น
เป็นหยังคือต้องมีน้ำ
สะ
สาระสาระบ่แม่นสะละ
กระสาละ
สาระ
สา
เออ
สา
สา อืม
สะ
สะ มันเกี่ยวอีหยังกัน อืมอืม อืม อืม
ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเลย
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
เอ้าก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วเนาะ
เป็นหยังคือต้องไปติดกินก๋วยเตี๋ยวไก่
มีมาละ
มันเกี่ยวหยังกับมาละเย็ก
เอาสะละ
มึงอะละมันสิเอาเบิดมึงก็บ่เอาไปอะไปเอาไอ้ละน้อยมานำพุ่น
ฮะ
เออ
อะไรดี
เออ มันมีละนั่นดิ
เราใหญ่บ่
แล้วน้อย แล้วน้อย
เราหน่อยไหนยังเราหน่อย
เอาเพิ่นเอิ้นละก็เอิ้นละน้อย
เราใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่เพิ่นน้อย
แต่ก็คือบ่ใหญ่
เอาก็บ่ฮู้แหล้วเพิ่นเติมก็ตั้งขึ้นมาหน่อยก็ก็น้อยนำเพิ่นตัว
เอาคือบ่อะไรใหญ่
เอาไปถามเพิ่นที่ล่ะเอาโทรไปถามไม่เฮ็ดกันอยู่นั่นโทรไปถาม
มันบ่มี
เอา
อ้าวซ่าติสองคน
ติใหม่ในการแต่งหน้าครับผมนี่
นอกแต่งครับผม
ปวด มิติใหม่ในการแต่งหน้า อ่ะครับผมคลิปนี้ก็บ่ค่อยมีสาระปานใดนะครับพ่อแม่พี่น้องหัวผมหยองหมดแล้ว
คลิปคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมแต่บ่มีสาระ
ประโยชน์ ฮะ
เข้าใจความหมายบ่
กูตาย
แต่คลิปสองเลย
แน่ในสองคลิปละ
เออ
คลิปสองเลย
มีประโยชน์แต่บ่มีสาระ
มีประโยชน์แต่ไม่มีสาระคลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่ามีประโยชน์แต่ไม่มีสาระนะครับผม
นะครับผม
ครับผมส
ผู้ใดบ่ใจเบิ่งอย่าเข้ามาเบิ่งครับ
บ่ใจเบิ่งอย่าเขามาเบิ่งแนวเลย ได้อีกแล้วได้นี่
เอา
โอ้ยเจ้าฟ้ากูเรียนยังกูสิได้อยู่อยู่นำมันได้ฮอดจักมื้อเนาะบัดนี้เนาะ
นะ
สิอยู่นำกันฮอดจักมื้อเนาะนี่เนาะ
หลายมืออยู่
อ่ะครับผมคลิปนี้ก็บ่ค่อยมีสาระ
แต่ก็มีประโยชน์ครับ
แต่ก็มีประโยชน์ฝากไว้พี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะคือปิ้นเร็วแท้
ปิดแล้วพอแล้วเอาส่ำนี้
แปดอีก
บ่แปด มันบ่ทันสร้างรายได้เด้ มื้ออื่นจังว่ากันนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ฮะ